มาเร็วอย่าไม่แน่
มาเลยค่ะ ส่งไม้นะคะ มาวิ่งผลัดนะคะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งแล้วเออส่งส่งวิ่งเร็ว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 โอ้ยเร็วดิเร็วดิเร็วโอ้ยตัวตัวเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้โหกระขามันสั้นเนี่ยมีแค่นี้อ่ะโอ้ยสีชมพูเร็ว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  เร็วเร็วอย่ามัวยิ้มอยู่แหมไม่ใช่นางงาม เร็วเขียวเขียวเร็ววิ่งวิ่งฟ้า ฟ้าลูกฟ้าลูก โอ้ยชมพูไปแล้วชมพูไปแล้วเฮ้ยสีเขียวอย่ามัวบ่ายบายเร็วๆเข้าโอ้โหไม่ใช่เดินแรกไม่ใช่เธอ เร็วเร็วโอ้โห สีฟ้าสีฟ้ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้น อ่าสีฟ้าค่อนข้างเร็วนะ อ่าเร็วเร็วชมพูเร็วสิเร็วโอ้โห มัวโบกมือบายบายข้างสนามนี่ขนาดใส่แว่นนะเออวิ่งไปเต้นไปอะดูสีฟ้าก่อนดิเออ
เกิดอะไรขึ้นสีเขียวแล้วแล้วแล้ว
เพลินเป็นนักเต้น เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยลู่ลู่ตัวเองลู่เฮ้ยลู่ตัวเองจะไปกินลู่สีเขียวเขา เออลู่สีฟ้าสีฟ้า มองไปที่คนหน้าสีชมพูอยู่ไหนสีฟ้าอยู่ไหนสีเขียวอยู่ไหนเร็ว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 สีชมพูอยู่ไหนฟ้าฟ้าเร็วเขียวเร็วเขียวเร็ว โอ้ย
โอ้ยชนะมันเน่าเยอะชนะมาเยอะก็ต้องอ่อยให้
เฮ้ย
โอ้เจ้าเจ้า
ชนะ
เร็ว
โอ้
เร็ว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  อาสีเขียวก็เป็นอะไรเสื้อ เขาเขาแขวนพระแล้วเหรอ
สีเขียวเขาพังกำลังคิดว่าวิ่งคบเพลิงอยู่หรือเปล่าคะ
ไปเลย ไปเร็วไปเร็ว
ฮะสีเขียวเขาวิ่งคบเพลิงหรือวิ่งผลัดคะ
ไปเลยไปเลยโอ้เจ้าเจ้า
โอ้โหฟ้าแรงไปแล้ว
ไปเร็วไปเลยโอ้ ไปเลย
เร็วเฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
หันมามอง เหมือนจะวิ่ง
มีการเดี๋ยวไปมองเพื่อน
เฮ้ย
วิ่งแบบนี้กลัวไม้ตีหัวจังเลยอ่ะ
เอ๊ะ
อ่า
ว่าเขาวิ่งเล่นกันนะเนาะ
เอานักกีฬาที่วิ่ง